ครับจะมาปิดเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะฝากให้เป็นข้อคิดนะครับ เดี๋ยวผมจะลงใน YouTube นะครับ เครื่องนี้นะ ผมจะฝากไว้ให้เป็นข้อคิดนะครับ บางทีเนี่ยเครื่องเปิดติดนะครับ ใช้งานได้ แต่ปุ่มกดกดไม่ได้ ก็ลูกค้าก็หลายคนเข้าใจว่าเป็นที่ปุ่มกดนะครับ แต่จริงแล้วไม่ได้เป็นที่ปุ่มกดนะครับ เนื่องจากน้ำยาลงเข้าไปในแผงวงจรนะครับ ทำให้ลายวงจรนะครับ ลายวงจรสั่งการนะครับ สั่งสั่งการ ซี พี ยู ให้ ซี พี ยู จ่าย จ่ายไฟนะครับ ตัวนี้ลายขาดนะครับ ลายวงจรของบุหรี่ไฟฟ้านะครับ จะมีทั้งหมดสามลายด้วยกัน คือลายบน ลายกลางและลายล่างนะครับ ตัวนี้เป็นลายกลางนะครับ แต่ดีครับว่าผมหาจุดเจอนะครับ ตัวนี้ก็เลยซ่อมได้นะครับ ก็เลยต่อลายแล้วก็ใช้งานได้นะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ ปิดการซ่อมนะครับ